สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดนครปฐมนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบกล่องสุ่มนะคะ ในงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ แล้วก็จะสั่งเพิ่มไปเป็นอันนี้นะคะบอลสายรุ้งหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครปฐมนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบแยมโรนะคะ ของแท้หนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นคัพเค้กมินเนี่ยนนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ ม้ายูนิคอร์นอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดลำพูนนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นพุดดิ้งยาสีฟันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นลูกอมลูกตานะคะ อันนี้สั่งไปสามชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It ไซส์กลางนะคะ ลายไดโนเสาร์นะหนึ่งชิ้น แล้วก็นี้นะคะจะเป็นขนมช็อกบอลลาวานะคะห้าชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สั่งไปเป็นแบบกล่องสุ่มของเล่นนะคะ ในงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะหนึ่งเซตค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบเยลลี่นะคะ ทั้งหมดสองซองนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมบิ๊กโคนนะคะหนึ่งเยลลี่รูปโลกนะคะ กับรูปสตรอเบอรี่นะคะ อย่างละชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นแบบลูกแก้วตาข่ายค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนครปฐมนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นแบบเยลลี่นะคะ แล้วก็จะเป็น puzzle ball นะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นลูกแก้วตาข่ายนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็นี่นะคะจะเป็น spinner นะหนึ่งเยลลี่นะคะ แตงโมหนึ่งชิ้นค่ะ มาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ ช็อกบอลลาวา แล้วก็จะเป็นเม็ดอมป๊อปค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดบึงกาฬนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นแบบสัตว์บีบนะคะหนึ่งกล่องนะ แล้วก็ปลาโลมาน้ำนะคะหนึ่งชิ้น ทุเรียนน้ำนะคะหนึ่ง Pop It นะคะ สั่งเป็นลายโบไปนะ แล้วก็จะเป็นบอลบีบสายรุ้งนะคะหนึ่งลูกนะ อันนี้เป็น Simple Dimple ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอยุธยานะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นเยลลี่นะคะ มีเป็น Devil Eye นะคะ เยลลี่อุนจินะคะ ไอติมเบน แล้วก็บอดี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็ดยืดนะคะหนึ่งชิ้น อย่างต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่นะคะ ก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตของอีลิทนะคะ ที่เหลือจะเป็นขนมนะคะ มีเป็นมาร์ชเมลโล่สอดไส้นะคะ นี่นะทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นช็อกบอลลาวานะคะสองชิ้นค่ะ มาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ ทั้งหมดห้าชิ้นนะ แล้วก็นี้จะเป็นเม็ดอมป๊อปค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบบอลนะคะ สายรุ้งนะสองลูกนะคะ แล้วก็นี่นะจะเป็นสลามนะคะ เป็นแบบสลามกระปุกใหญ่นะ ทั้งหมดสองกระปุกนะคะ นี่นะ อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นปลาโลมาน้ำนะคะหนึ่งอันนี้นะคะจะเป็น spinner นะคะ ทั้งหมดสองชิ้นนะคะ เป็นไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นรูบิกงูด้วยนะคะ อีกสองชิ้นนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบ Pop It ไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นลายเป็ดอันนี้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็น Pop It นะคะ ลายโบนะคะ ลายชานมไข่มุกกับลายเพชรด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสระบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะ รูปโบนะหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นขนมนะคะมัดเมโลเปรี้ยวนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเยลลี่ลูกตานะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบสกุชชี่ Among Us นะคะสองชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดระยองนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น puzzle ball นะคะหนึ่งกล่องนะ แล้วก็จะเป็นสลามนะคะ กระปุกใหญ่นะหนึ่งส่วนอันนี้นะคะจะเป็นน้องเป็ดยืดนะคะ อันนี้สั่งไปสองชิ้นนะคะสองสีนะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีชมพูอย่างละชิ้นนะ บอลบีบสายรุ้งนะคะ อีกสามชิ้นนะ spinner นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น puzzle ball นะคะหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็จะมีเป็น bean cube นะคะหนึ่งกล่อง ส่วนนี้นะคะจะเป็นสกุชี่นะคะ ก็จะเป็นแบบแยมโรของแท้นะคะ อันนี้เป็น Pop It พวงกุญแจปลาหมึกนะคะหนึ่งแล้วก็ spinner นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็น Pop It นะคะ จะมีเป็นลายดอกไม้นะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นลายจิ๊กซอว์นะคะ อย่างต่อมานะก็จะมีเป็นลายดาวนะคะ ลายชานมไข่มุกนะคะหนึ่งชิ้น ลายเพชรนะคะ แล้วก็จะเป็นลายแอปเปิลนะคะ อันนี้สั่งไปอย่างละชิ้นนะคะ ส่วนอย่างต่อมานะจะมีเป็น puzzle ball นะคะหนึ่งบอลบีบนะคะ ใส่ลุงนะหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็จะเป็นปลาโลมาน้ำนะคะ อย่างต่อมาจะเป็น spinner นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็นี้จะเป็นพวงกุญแจ Pop It ปลาหมึกค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดพัทลุงนะคะ อันนี้นะก็สั่งไปเป็นแบบขนมนะคะ ก็จะมีเป็นแบบประมาณนี้เลยนะ อันนี้จะใส่กล่องไปให้แล้วนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นแบบเยลลี่นะคะ ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นลูกแก้วตาข่ายนะคะ สอง ชิ้น เม็ดอมป๊อปนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกอมต่างๆนะคะ นี่เป็นช็อกโกแลตด้วยนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นแบบปังปอนนะคะ นี่เป็นแบบสกุชี่นะคะหนึ่งชิ้น อย่างต่อมานะจะมีเป็นกล่องของขวัญนะคะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่จัมโบ้นะคะหนึ่งอันนี้นะคะจะเป็น bun tag นะคะ สีม่วงนะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็น Animal Donut นะคะ กับไม้ยูนิคอร์นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It ไซส์ใหญ่ลายสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะเป็น spinner นะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็น puzzle ball นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็น Pop It ไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะมีเป็นลายวงกลมนะคะ กับลายมิกกี้เมาส์นะ นี่นะคะ อันนี้สั่งไปอย่างละชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็น spinner ลายการ์ตูนนะคะ สั่งไปสองชิ้นเหมือนกันค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดพิจิตรนะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นกล่องสุ่มของเล่นนะคะ ในงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ทั้งหมดสองเซตค่ะ
ขอบคุณน้องทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนมากๆเลยนะคะ